มาครับ Shopee Candy ด่านที่ เก้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ สิบห้า บล็อกเด็กน้อยกับ สิบสอง บล็อกโดนัทให้มา ยี่สิบห้า move จัดมา อือหือ วางระเบิดรอบเมืองนะครับ อือหือ ไม่ผ่านแม่ตีตายด่านนี้
อืมมึงรู้อยู่ใช่ไหมกูไม่ชอบ ไม่แม่ตีตายหรอกอย่ากระทืบนะ
อือหือ เหลืออีกสามบล็อกโลไอ้สามบล็อกเด็กน้อยนะครับ เราต้องมีไอเทมปลาน้อยแล้วตอนนี้ อือหือ จัดไปหนึ่ง วางระเบิด วางจรวดรอบเมืองดูสิ จะโดนไหม อือหือ เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับแบบนี้ สามดาว